ฉันตัดสินใจเดินถอยออก
นะครับพูดอะไรไม่ได้เลยพูดแต่กะเหรี่ยงเดียว ไปโรงเรียนเนี่ยมีครูคนเดียวนะครับโดนตีทั้งวันบังคับให้พูดภาษากะเหรี่ยง ทุกวันนี้พูดได้แค่นี้หากว่าผิดตกประการใดขอเชิญท่านนายกนะครับคณะ เทศบาลนะครับสามท่านนะครับเราโดยเฉพาะให้ผูกข้อมือนะครับข้อมือตรงนี้อวยพรให้กับท่านหน้าที่ครั้งนี้เราก็มาให้เกียรติโดยท่านโดยเฉพาะเลยปกติแล้วจะผูกเล่นๆไม่ได้นะครับว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับต้องมีถึงถึงเวลานะครับฉะนั้นเราวันนี้เราให้เกียรติท่านเพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านที่เข้ามาในหมู่บ้านของเรานะครับ เบลเบลแล้วก็จะมองโลกของเราไปยะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ไม่ไม่เราจะบางทีเอามาก็ไม่ได้คุยกันยาเออบ้านลุงมันทะเลาะความ สุขสวัสดิ์ในชีวิตการงานทุกอย่างนะครับให้รวยๆแล้วก็รวยขึ้นไปนะครับมีได้จดอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับ ขอให้ท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหน้าที่การงานก็ดีขึ้นนะครับไม่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายไปนะครับ อาเชิญครับ ครับสวัสดีครับ นะครับในอดีตนะครับในความเชื่อนะครับทุกวันนี้ปัจจุบันนะครับก็ยังสืบสานประเพณีอยู่ นะครับโดยเฉพาะเมื่อสมัยก่อนนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานบ้านลิ่นถิ่นแห่งนี้นะครับยังสืบสานต่อกันมาทุกๆปีนะครับเฉพาะเดือนเก้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้านะครับ ขอบคุณครับ ครับก็เชิญท่านต่อไปนะครับสามท่านนะ ที่ว่างแล้วนะครับกราบเรียนเชิญเลยครับที่ได้เอ่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านสมาชิกหรือท่าน
ใจกะลีเพล ชุมือลานาเรดาโค อุมา อมียาเคลเบทีนามาบิพอพามาอมียาใจกะลาสมังไม่ปาเพลดอลา ปะเด โกเอกาโอเคบางเพลดอสองยา
พ่อมาเหอะคุณแม่รออยู่ทำไมไม่มาสักที บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อนาดู ก็ตั้งก็ยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด